Basic นะครับพื้นฐานคอร์สที่เราเรียนอะไรบ้างนะครับ ก็อาจารย์พยายามที่จะรวบรวมเนื้อหานะครับที่สามารถที่จะเข้าใจพื้นฐานอย่างเป็นระบบแล้วก็จากง่ายไปสู่ยากๆนะครับ ดังนั้นถ้านะครับ สามารถเรียนรู้LabVIEW พื้นฐานได้จบตลอดคอร์สเนี่ยนะครับ ผมการันตีได้เลยว่าทุกท่านสามารถที่จะนำความรู้เนี่ยนะครับไปต่อยอดในเรื่องของนะครับไม่ว่าจะเป็น Machine Vision นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการเขียนโปรแกรมควบคุมเครื่องจักรต่างๆ หรือว่า device อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับกลุ่มนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่า เป็นเรื่องที่ง่ายดายแน่นอนนะครับเมื่อเข้าใจLabVIEW พื้นฐานนะครับเรียนแล้วไปต่อยอดอะไรนะครับในคอร์สของผมเนี่ยผมคิดว่านะครับ สำหรับผู้ที่มีงบประมาณน้อยแล้วก็อยากจะเล่น Arduino นะครับก็สามารถที่จะเอา LabVIEW ไปเชื่อมต่อ Arduino ได้นะครับมี I/O Input Output นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอเสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ถ้าก้าวไปสู่ระดับอุตสาหกรรมนิดนึงก็จะมีเรื่องของ DAQ นะครับ ไอ้เจ้า DAQ เนี่ยถ้าเราเรียนรู้ DAQ ตัวใดตัวหนึ่งได้ของตระกูล National Instrument เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าเราสามารถใช้กับ DAQ รุ่นไหนก็ได้นะครับ ประเภทไหนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรียน DAQ ตัวเล็กสามารถใช้ DAQ ตัวใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูงได้ แม้กระทั่งนะครับสามารถไปต่อยอดในกลุ่มตระกูลที่เป็น Compact DAQ หรือ Compact RIO ที่เป็น FPGA Real Time นะครับเป็นโมดูลลักษณะนี้ได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในเครื่องจักรที่เป็น Precision สูง แล้วก็เป็นระบบใหญ่ที่ ผู้ที่พัฒนาพวกนี้ได้ก็จะอยู่ในชั้นนำของระดับประเทศเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครที่สนใจในการพัฒนาแอปพลิเคชันลักษณะนี้นะครับ ตลาดในอนาคตเนี่ยนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า เป็น unique แน่นอนที่จะสามารถพัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราเริ่มต้นที่นะครับ LabVIEW พื้นฐานเนี่ยนะครับให้เข้าใจโดยสามารถเรียนผ่าน แท็บเล็ตหรือว่าเรียนผ่าน คอมพิวเตอร์เราที่บ้านก็ได้แล้วก็เขียนโปรแกรมแล้วก็ส่งการบ้านกับอาจารย์นะครับ ก็จะทำเนื้อหาเนี่ยนะครับต่อไปเรื่อยๆ จนกว่า ผมจะพอใจละว่านะครับเนื้อหาครอบคลุมในส่วนที่ผมตั้งใจไว้จนถึงระดับ DAQ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรียน LabVIEW Basic นะครับ ทุกท่านก็จะสามารถที่จะนำไปใช้งาน DAQ ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็นำไปต่อยอดเขียนโปรแกรมที่ยากขึ้นพบกันในคอร์สต่อไปที่เป็น Machine Vision ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เรียน LabVIEW Basic กับผมถ้าไม่เข้าใจนะครับ เรียนได้ตลอดชีพนะครับ สวัสดีครับ